มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
สามวันเดียว ยานะเหมือนจะไอนะเหมือน
<laughs> เมื่อลูกหลานญาติพี่น้องก็สิกลับเมืองไทยแล้วค่ะพี่น้องนะคะ
เออใส่
นี่
อันนี้เป็นแบบน้
ตู้เย็นไว้เอาไว้ข้างนอกก็มีเย็
อ่า
ำ
น
เป็นมื้อสุดท้าย
อันนี้เป็นแบบน้ำ
ที่มีการกิน
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมันใส่พริก
อาหารกินข้าวกิน
กินได้
น้ำซ้ำปลาร่วมกันแล้วก็สิกลับเมืองไทยบ้านเกิดเมืองนอนแล้วนะคะพี่น้องนะ อ่า อ่า เมื่อฮอดบ้านว่าน้องสาวลาวว่า น้ำท่วมเขาก็สิไปเก็บผักบุ้งขายผักบุ้งยืดน้ำขายว่าซั่นว่า น้ำท่วมเขาผักบุ้งหลายหลายว่าซั่น อ่าฟ้าวฟ้าวกลับห่วงหน้าเอาพักกันกินพักกันแซ่บลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะคะสิกลับเมืองไทยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะอยู่มิลานอิตาลีนะคะอ่ะกินลงไปแซ่บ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  อืม นะคะยายน้องกะสิส่งญาติพี่น้องกลับเมืองไทย นะคะ
เน็บเกี่ยว
แซ่บบ่ อู้บ่กันแซ่บคักบ่เงยหน้าเงยตาเลยพุ่นเห็นบ่
จ้า เอาดูนี่อยากกินใส่บักพริกเดี๋ยวเดี๋ยวนายกให้
อ่า
อันนี้เอาไหมตำบักหู
นะคะ พุ่นน่ะ
อันนี้เด้อใส่บักพริก
ตำบักฮุ่งค่ะพี่น้องอาหารไทยเฮานี่ล่ะค่ะนะคะแล้วก็มีอ่อมอ่าอ่อมไก่อ่อมแซ่บอ่อมนัวตำบักหุ่งก็นัวน้ำปลาแดกนะคะอยู่มิลานอิตาลีกับปลาแดกนัวนัวเด้ค่ะพี่น้องนะคะ อืมทอดไก่พุ่นน่ะอ่ะแซ่บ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 น้ำกันพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งอีกผ้าหนึ่งข้างในพุ่น อ่ะมีหลายผ้าพี่น้องญาติหลายเนาะค่ะเนาะ อ่ะนี่อีกผ้าหนึ่ง อ่ะพากันกินก้อนสิกลับเมืองไทย อีสานบ้านเฮานะคะพี่น้อง พุ่นหัวหน้ากะหน้าแดงเจิ้งเครื่องพุ่นเตรียมตัวสิกลับแล้วอากินแซ่บๆนัวๆอ่ากระป๋องกระเป๋าก็เตรียมกันแล้วค่ะพี่น้องนะคะเตรียมสิเดินทางแล้วยายนางก็อิ่มแล้ว อืมหุ่นกระเป๋า เตรียมพากันเตรียมกระเป๋าสิเดินทางกลับ อีสานบ้านเฮาแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็ อยู่มิลานอิตาลีนะคะพี่น้องอ่า ไปกินแซ่บๆอิ่มๆแล้วก็ไปขึ้นเครื่องกันบาดที่นี่
นิ้วกินเอาโป้ซะ
อ่า อันนี้คือกำลังสิกลับแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะกำลังร่วมญาติกันกับกระป๋องกระเป๋าสิเดินทางกลับเมืองไทยอีสานบ้านเฮาแล้ว นะคะ เอ้ยขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกคู่ทุกคนฮอดบ้านฮอดซองฮอดเฮือนฮอดซ่านโดยปลอดภัยโชคดีทุกคนทุกคู่ทุกคนเด้อ อ่า <laughs> เอิ้นอีพ่ออีแม่เมื่อน้ำเด้ออย่าลืมหมู่เฮา อ่าเพิ่นมาน้ำก็เอิ้นเพิ่นเมื่อน้ำ
ไประบาดนี่ไปแล้ว
อ่าอ่า
บ่อยู่แล้ว
หัวหน้าทีมลากกระเป๋า อัน
กินฮอดบ้าน
เออลากกระเป๋าไปอันนี้ก็แล้วย่างขาว่าซั่น <laughs>
เปล่าย่างลัด
ฟ้าวหลาย
สิย่างลัด
ฟางหลายฟ้าวหลายสิย่างลัดลากกระเป๋าย่างลัดแล้วอะ พี่น้องบ้านเฮาก็สิเมื่อแล้วบาดที่นี่ อืม อ่าเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะจ้า โชคดี bye bye อ่ะพี่น้อง เตรียมขน
เอกสาร
เดินทางไป airport แล้ว ญาติพี่น้องเฮา อืม รถตู้ รถตู้ส่วนตัวมารับแล้ว มารับพี่น้องเฮา มารับจากบ้านน้องสาว มิลาน อิตาลี ไปขึ้นเครื่อง อยู่สนามบินแล้วก็กลับเมืองไทยแลนด์เฮาเนาะค่ะ อ่ะ อ่ะขนของขึ้น
ขึ้นทางไหนก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกสามคนตรงนี้
อืม พี่น้องเขากลับไทยรวมทั้งหมดเก้าคนค่ะพี่น้องนะคะ
น้องไปคันไหนไปคันน้อยอ่ะ
รวมทั้งหมดเก้าคนแล้วก็ ไม่หมด ก็เลยต้องนั่งส่วนตัวไปส่งอีกคันหนึ่ง คันนี้ไปส่งอีกคันหนึ่ง อืม มามาขึ้นรถทีนี้ทุกคน อ่า อ่าไปขึ้นรถ เตรียมพาสปอร์ตใส่กระเป๋าสะพายเรียบร้อยเด้อ โอเคเช้า